หอบลูกหอบเต้าแล่นแท้แล่นว่าหญ้าเขียวมีบ่อึดก็พากันมาหอบกินหญ้าแห้งพี่น้องป้าจิโทซ้ำกับบุฟเฟ่ต์เลย
สบายดีทุกคนมาพบกับข้าพเจ้า Pimaii SaoLaos in UK มื้อนี้สิพาทุกคนไปไห้หญ้างัวเป็นหญ้าแห้งไปเบิ่งนำกันพี่ทุกคน แต่ละมื้อที่เอาไปให้แม่พี่น้องสะอ้อนคักมันแลน้ำกรดหาตุบตับตุบตับตุบตับตับหอบลูกหอบเต่าแลน้ำกรดให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย Oh, yeah. Oh, you stop อันนี้ได้ก็แล้ว พอมาหอดพี่น้อง <laughs> ก่อนกลางจะเอ็นจอยกับหญ้าแห้งขนาดเลยพุ่นหญ้ากันยุ่มยำยุ่มยำแซ่บอยู่บ่สูเหอมึงแม่พี่น้อง <laughs> มึงเพิ่นหยาดกันว้ายเบิ่งคักเบิ่งแหน่คือสิแซ่บคักเนาะสูมันมักก็เห็นเฮามาปุ้ยเบิ่งเพิ่นยาง อันนี้แกะนี่มันก็อยากกันพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้เอามาให้แกะถ้าแกะแล้วแม่นกงมันสิน้อยกว่านี้กงใหญ่แล้วแม่นแกะมันจองบ่ถึงฮัลโหลลูกเพิ่นยามแม่กินนี่ลูกสอกินนม Just leave him, honey. He will go to eat by himself.
ที่เจ้ามึงนาคอยเจ้า Oh, it's it's a girl, honey. It's a girl, but she big. This one. I think she boy, but she girl. แม่พี่น้องก็คิดว่ามันตัวเทิกมันตัวใหญ่ตัวแม่เอ้ยลูกห้าก็เกิดบางเดือนสี่นี่พี่น้องห้าก็อายุหาเดือนปุ้ยพุ่น Hello, is Jamie? Oh, do you like it? โอ้ยพุ่นเพิ่นเหยียบลมแถลมว่าพาลูกพาเต่าหอมากินบุฟเฟ่พุ่นหยาดกันอีกเลยพี่น้อง <laughs> มันหยาดกันอีกแล้วท่านโอ้ Is it yummy? หยาดกันอีกพี่น้อง กลับเข้าไปกินคืนอีก <laughs> Is yummy ฮะโอ้ยคือสิแม่นว่าซ้ำถึงเลขได้เห็นมันแล่แล่น้ำกรดเลยแล่น้ำกรดแล้วก็พาลูกพาเต่าแล่น้ำกรดก็มาหยาดกันกินโอ้ยเป็นตาแสบขนาดบ่เฮ้ยฮะพี่น้องพูดดึงหยาดดึงหยาดอยู่เพราะว่าสวงนี่มันหาหญ้ายากพี่น้องมันมันก็มีอยู่หญ้าเขียวๆนะแต่ว่ามันก็บ่งามแล้วก็ช่วงนี้มันฝนลิ้นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือถ้ามันกินหญ้าแห้งก็คือมันได้กินเต็มที่สินะคือพอสามีแล้วจะให้มันกินก่อนเพราะว่าก่อนเสียมันเขาเห่านะเอาเขาเห่ามันกลางเดือนสิบเอ็ดแต่เดือนสิบเนี่ยมันถ้าเริ่มให้มันกินแล้วเพื่อว่าฝึกท้องของมันฝึกความพร้อมของมันเพราะว่าเวลามันเข้าไปอยู่เห่านะมันจะได้กินแต่หญ้าแห้งกับเฮาสิให้เป็นพอเกลือแร่ธาตุให้มันเลียเนาะแล้วก็สิให้เค้กมันนะพี่น้องเค้กภาษาภาษาลาวหรือภาษาไทยเขาเจอหัวอาหารสัตว์นะพี่น้องแต่ภาษาอังกฤษเขาเจอเค้กเนาะตัวนี้แหละเขาจะเสิร์ฟมานำแต่ว่าหลักๆก็เป็นหญ้าแห้งเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นก็คือสวงนี่แม่นเฮาสอบให้มันกินก่อนแต่เขาจะบ่ได้ให้หลายเนาะเขาจะให้ประมาณมือละรสมือละรสหน่อยๆทุกคนเพิ่นก็จะหยาดกันกินปุ้ยยามี่ยามี่พุ่นพี่น้อง <laughs> ปุ้ยเป็นตาสะออนคักเด้อพี่น้องพุ่นเอ้าเป็นยังไงพุ่นพุ่นเอ้าพากันหยาดกันกินเป็นยังไงแสบคักบ่พี่น้องแสบคักบ่หมู่เจ้าฮะอากาศมันนี่มีแดดพี่น้องแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่อันนี้เป็นช่วงเดือนสิบพี่น้องใกล้สิเข้า autumn autumn ละช่วงนี้แต่ว่าใบไม้ก็ยังบ่ทันได้หล่นนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ประมาณเดือนสิบเอ็ดผุนใบไม้ก็สิหล่นแต่ก็เริ่ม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 หล่นแล้วพี่น้องปุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยคักบ่แลน้ำกรดตะพืดตะพือ yummy yummy คุณฟังนั่นพี่น้อง <laughs> ฟังนั่นฟังนั่นฟังนั่นก็ห้องอยู่เฮาจะเอาไปให้ทงนั่นนะพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าทงนั่นสิแล่นน้ำกรดคือทงนี่บ่พี่น้องไม่พี่น้องเอาแล่นมา โอ้ม่วนคักสูเอาอันนี้ they go ahead for you นะ <laughs> อายา Get out the way. อ้าย slow slow slow. อ๋ออ๋ออ๋ออายา Okay, we are right here. Wait a minute. โอ้คันนี้ได้โดนเวทอยู่ <laughs> One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen. Yeah, okay, this film sixteen. ล็อกหนึ่งมีสิบหกตัวพี่น้อง บางล็อกเขาก็หายเมื่อวานนี้ได้แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น มื้อนี้หายแต่
I parked this in the wrong place.
สองล็อก What happened?
I parked it in the wrong place.
Oh, I don't know, you need my help? บ่ถ่าให้กันเอาเขาลิงเลยเนาะพวกเจ้าเนาะ กินข้ารถเลย หยาดกันได้พี่น้อง
Oh, hey, come on.
นี่นะ นี่นะ <laughs> You see, I don't know why, honey, you see around there like a beautiful grass. You know the green grass. But no, uh, they like the hay.
This is dry grass.
Dry grass. นี่พี่น้องหญ้าเปียกบืดพุ่นหญ้าหญ้าเปียกเขียวอยู่พุ่นบ่พี่น้องมันจะกินหญ้าแห้งอืมสู้หญ้าแห้งบ่ได้เอ้ยอุ้ยตายเกือบตกรถพี่น้อง <laughs> ข้าแต่ถ่ายวิดีโอเกือบตกรถโอ้ยตายบ่คุ้มค่าเด้อนี่ <laughs> สิได้เสียค่าปัวกันนี่พี่น้องเอ้ย Is it yummy? Huh? You like it? ลูกเพิ่นก็เฮียนกินนี่พี่น้องนี่เห็นแม่กินก็กินคือกัน ลูกเพิ่นละเป็นอายุห้าเดือน ตัวบางไงบางไงแล้วก็ห้าเดือนก็ได้ อันนี้มันเป็นอาบารีนแองกัสพี่น้องขั้นอาบารีนแองกัสมันโตใหญ่ถ้าเป็นโตทึกนี่ให้ไงคะถอยก่อนพี่น้อง มันไก่เข้ามาหาข่อยแล้วก็วาน Is it yummy? Huh? Yummy, yummy. คักบ่หยาดกันพี่น้องหยาดกันหยาดแท้หยาดว่าพุ่นมื้อนี้เฮาจะให้ได้สองล็อก เพราะว่ามื้อวานเฮาก็ให้ได้แล้ว ล็อกนี้มีอยู่สิบหกตัวพี่น้องเฮาก็จะให้ไปแต่ละล็อกแต่ละบอนเนาะเฮาจะบ่ได้ให้มันกินหลายแถหลายว่าเพราะว่าสวงนี้เป็นสวงซ้อมสวงซ้อมก่อนเพิ่นสิเอาเพิ่นเข้าเฮาผู้มึงพูดพี่น้องตัวน้อยๆนะพี่น้องโอ้เพิ่นทาเพิ่นกินเอานี่พี่น้องโอ้ยยับยุมยับยุมยับยุมยับอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกอะหญ้าเขียวกับบักหลายๆก็ยังคุ้มหยาดกันกินหญ้าแห้งแม่พี่น้องม่วนคักตอนให้งัวมันนี่ม่วนคักพี่น้องให้หญ้างัวนี่ม่วนบ่แม่นหยังดอกเห็นมันแล่นำก้นเฮาแต่ว่าระวังเด้พี่น้องให้มันแล่นำก้นบางเทื่อมันแล่นตัดหน้ารถเจ้าเด้พี่น้องเขาเจ้าบ่ระมัดระวังนี่ดีบ่ดีจะสิเกิดอุบัติเหตุย้อนเพราะว่าหยังงัวมันโตใหญ่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าพี่น้องนี่แหละคือวิถีชีวิตเกษตรกรฟาร์มที่ประเทศอังกฤษถ้าไผมักแบบนี้ก็กดติดตามไว้เลยพี่น้องข้อยจะโพสต์คลิปลงทุกๆวันอยู่ในสอง YouTube Facebook และก็ TikTok พี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย